อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับมาร่วมเดินแบบใช่ไหมสนุกไหมชอบยังไงบ้างชอบอะไรบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับจริงๆผมชอบ คนที่นั่งอยู่ นั่งเซอร์ไพรส์แล้วก็เดินตอนสุดท้าย
อ่า
ที่เป็นวงกลม ใช่คือถ้าเกิดมองมันผ่านไม่ตั้งใจดูจะเห็นว่าเอ้ยเป็นพ็อปหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วออกมาเดินก็คือแปลกใหม่
ผมชอบเพลงแล้วกันครับตอนที่เดิน นักร้องแล้วก็มีแคนแล้วก็มีเครื่องดนตรีต่างๆที่เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับผมว่าเอามาแบบ blend กันได้แบบดีลงตัวมากครับแล้วก็บวกกับชุด มันเข้ากันมากครับ
ที่ใส่วันนี้เราชอบไหมมันสไตล์เราไหม
ก็
ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ได้ลองก็ชอบมีความมีตัวนี้ด้วยจะให้
ผมว่า
mood ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะมีความว่าเรียกอะไรนะจตุคามนิดหน่อย
จตุคามรามเทพแต่วันนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทิเบต
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ธีมก็จะเป็นแนวๆนั้นซึ่งแปลกใหม่เช่นเคยครับ
ถือเป็นงาน fashion week งานแรกของเราไหมคะหรือว่าเคยเดินมาแล้วก่อนหน้านี้
ตัวผมมีเคยเดินมาอยู่บ้างครับใช่กับแบรนด์อื่น
อ๋อ ก็เลยสบายเลยวันนี้ก็เลยเดินแบบชิลเลยใช่ไหมคะ
สบายชิลเลยแบบ
ยัง
สุด
ขนลุกเลยครับตื่นเต้นมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งเลยใช่ครับ
อ่า
ตื่นเต้นอ่ะหัวจะดับไปหน่อย โฟกัสโฟกัส
เพลงแนวผมเหรอครับโหเกือบจะฟ้อนนะครับคือแบบมันคือชอบมากดนตรีมันแบบ R&B บวกกับแนวอีสานแนวลูกทุ่งแบบ ได้ใจเลยฮะ โอ้โห
ไอเอาไปเป็นไอเดียไง เขาบีบเรายังไงบ้างบีบโชว์เรายังไงบ้าง
<laughs> ก็ เขาให้พวกเราเดินโชว์เปิดของแบรนด์แล้วก็ ออกไปเดินคู่กันนะครับ ใช่ก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่า น้องที่เดินผมก็ถามว่าเอาสุดท้ายต้องเดินคู่กันไหมบอกไม่ต้องเป็นแค่พวกพี่ที่เดินคู่กันแล้วไปแยกแยกตามตามกันไปก็แปลกใหม่ดีผมไม่เคยเดินคู่มาก่อนด้วย
อ่า เขาบีบเรายังไงบ้างคะตอนเดิน
อะไรนะครับ เขาบีบว่าให้เดินอย่างนั้นอย่างนี้ครับแบบว่ามันจะเป็น pattern ที่เดินแล้วก็วนแล้วก็เฉียงเป็น pattern ที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกันครับเราก็ต้อง
ออกไปทางแบ็กแมน
ใช่ต้องซ้อมว่าใครจะแบบนำใครจะตามอะไรเงี้ยตอนแรกผมเป็นคนตามปุ๊บสบายละ คราวนี้เขาเปลี่ยนผมมาเป็นข้างหน้า หนักใจละเลยซ้อมอีกรอบนึงดีกว่า ครับ
ติดใจไหมอ่ะถ้ามีมาอีกติดต่อมาอีกจะมาไหมงานเดินแบบ
โอ้ยยินดีครับถ้ามีโอกาสก็ยินดีลองติดต่อมาทางผู้จัดการเราได้เลย
ครับผม
อ่า
ครับติดต่อถามดูได้
ติดใจไหมคะเอาอีกไหม
ยินดีมากเลยแล้วเจอกันฮะ
<laughs> แล้วเจอกัน
อาฝากงานนี้หน่อยครับมีมาถึงวันที่6งานที่โชว์ของไทย
ได้ครับผมก็ฝากงานแฟชั่นโชว์แหละมีถึงวันที่6เลยใช่ไหมครับ
นี่เลย วันที่6ครับผม
ก็เรียกได้ว่าถล่มแบรนด์ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะเอามา
อ่ารวม
ครับผมก็ใครว่างแบบชอบเป็น
ครับ
inspire ตัวเองได้ทำงานหรืออะไรก็มาดูที่งานนี้ได้นะครับนอกงานก็มีกล้องให้ดูถูกไหมครับ
อืม
ก็ดีครับมารับชมโชว์เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็คงเตรียมโชว์สุดพิเศษมากันหมดครับผม
ครับผมก็ฝากนั่นแหละคือมันสามารถมาเอาแรงบันดาลใจได้ผมเชื่อว่าสายแฟชั่นหรือว่าสายออกแบบหรือว่ามาดูเพื่อแฟชั่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามาดูได้หมดเลยเพื่อแบบเราได้ไอเดียในการแต่งตัวหรือว่าได้ inspire ในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับดีมากๆครับ
ล่าสุดที่วันเกิดเป็นยังไงบ้างคะได้รับคำอวยพรเป็นยังไงบ้าง
ได้รับดีใจเหมือนที่ผ่านมาครับแฟนๆก็ทำให้เราตลอดเนาะทั้งโปรเจกต์ทั้งทุกอย่างทั้งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนทุกๆปีเลยปีนี้ก็ลง2โพสต์แหละขอบคุณเขาใช่ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เลยครับก็จะเป็นเริ่มต้นปีที่6ที่ มีความสุข
ปีนี้มีอะไรพิเศษต่างจากทุกๆปีไหมคะ
อะไรพิเศษนะครับ
ใช่ต่างจากทุกปีหรือว่าก็พิเศษทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็พิเศษทุกปีนะเพราะว่าแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้เราเยอะอยู่แล้วเราก็ไปเก็บตามจุดที่ในกรุงเทพเราทำได้ ก็ให้ได้มากที่สุดใช่แล้วก็มีงานต่ออีกอะไรเงี้ย ก็ทำให้ได้มากที่สุดพิเศษเหมือนทุกปีเลยครับ
พี่วอก็อวยพรน้องด้วยผ่านเพลงแล้วก็ข้อความ
เราก็มี ครับก็ประมาณนั้นก็มีโพสต์ อวยพรวันเกิดไปครับแต่จริงๆก็บอกไว้ หลายครั้งแล้วคือทั้งรายการทั้งอะไรก็บอกไม่มีอะไรจะบอกแล้วมั้ง
เราให้ของขวัญที่เขาอยากได้หรือยังให้เขารู้
ให้แล้วครับให้แล้วครับครับ
นะคะ
ครับ
จริงๆก็อยากให้แบบน้องเจออะไรปีนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าในมุมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้น้องได้รับอะไรแบบสิ่งดีๆในปีนี้เราน่าจะรู้ใจน้องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ส่วนหนึ่งอยากให้ เป็นเหมือนเดิมด้วยอยากให้สิ่งดีๆเดิมๆในปีที่แล้วเป็นเหมือนเดิม มีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว ก็น่าจะไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ใหม่ๆแล้วกันผมว่าประสบการณ์ในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากๆเวลาเราไปเจอมันจะอยู่กับเรา ในรูปแบบประสบการณ์แล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาเรานึกถึงประสบการณ์ที่ดีๆมันก็มีความสุขอยากให้เราแล้วกันเดินทางไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆต่อไปครับ
แล้วอย่างปีนี้เราอยากได้พรอะไรจากเขา
อยาก
อยากมีอะไรที่แบบว่า
เออก็ อยากให้เป็นงานแสดงซีรีส์นี้แหละครับอยากให้มัน success เป็นที่ตามเป้าที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูผลกันดีกว่าครับว่ามันจะ success ไหม
ตอนนี้เก็บไปได้กี่แต้ม
ตอนนี้เก็บได้4แต้มเลยครับ
เหลืออีก
ใช่เหลืออีกจริงๆอีกแต้มเดียวก็สำเร็จแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันก็แอบติดลมนะก็อยากจะได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูครับ
อันนี้สมมติว่ามันเกิด5 แต้มเราต้องมีรางวัลพิเศษ
โอ้ยก็เดี๋ยวลองไปต่อรองดูให้ครับ
อาจจะได้เห็นกันเนาะ
ครับผม
อ่ะฝาก
ฝากผลงานเราเหรอ ฝากผลงานของเรา
ครับผมก็ฝากผลงานซีรีส์แจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีด้วยนะครับก็นั่นแหละฮะตอนนี้ดำเนินมาถึงประมาณกลางๆเรื่องแล้วก็กำลังจะเข้าตัวแฟรนไชส์ของคำว่าแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์จริงๆแล้วยังไงก็ใครที่เป็นติดตามอยู่ก็รอดูครับสนุกแน่นอนส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเปิดใจดูเรื่องของพวกเราได้นะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยสนุกแน่นอนครับ
ครับ ฝากด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ มันครบแล้วอะ
อาถามขอสักคำหนึ่งคำถามอยากถามสาวชุดแดงสวยไหมคะ
ฝากด้วยนะครับ
สาวชุดแดง พี่อิงฟ้าอะไรครับ เห็นเดินแบบเมื่อกี้เออเยี่ยม
โอเค